สวัสดีค่ะ หลักสูตรระยะสั้นเรื่องการย้อมสีและออกแบบลายเสื่อกก โดยใช้สตรีมศึกษา เชื่อมโยงรายวิชาสื่อและนวัตกรรมทางการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษา ผู้สอนอาจารย์ดร.รานารีนนทภา และอาจารย์ดร.นวพลนนทภา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เนื้อหาในหลักสูตรประกอบไปด้วยบทที่ 1 สตรีมศึกษา บทที่ 2 ตัวอย่างกิจกรรมสตรีมศึกษา บทที่ 3 การย้อมสีเสื่อกกให้สีติดทนนาน คลิปวิดีโอการทำเสื่อกก ตำบลเหล่าอ้อย อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ คลิปวิดีโอการทำเสื่อกก ตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม บทที่ 4 การออกแบบลวดลายเสื่อกก โดยใช้ความรู้เรื่องรูปทรงเรขาคณิต การใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad การออกแบบลายเสื่อกก บทที่ 5 ตัวอย่างการพัฒนาผลิตภัณฑ์เสื่อกก ตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ตัวอย่างการพัฒนาผลิตภัณฑ์เสื่อกก ตำบลเหล่าอ้อย อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ คลิปวิดีโอที่ 1 การนำคณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับเสื่อกก คลิปวิดีโอที่ 2 การนำคณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับเสื่อกก หลักสูตรระยะสั้น เรื่องการย้อมสีและออกแบบลายเสื่อกกโดยใช้สตรีมศึกษา ผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เสื่อกก เกิดการย้อมสีเสื่อกกให้ติดทนนาน การออกแบบลวดลายเสื่อกกให้มีความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชุมชน โดยใช้แนวคิดสตรีมศึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ